เด็กๆหลับกันหมดแล้วเหรอ หลับกันหมดยัง
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
เอาขึ้นมาสิขึ้นขึ้นขึ้น
วันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปว่าเมื่อวานแล้วก็วันนี้เราไปไหนกันบ้างนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่
แล้ว
โรงแรมสมายพาร์ค
นครศรีธรรมราช
ค่ะ แล้วเมื่อวานนะคะเราก็ไปที่ วันมอ
วันหมอ
นะคะเราได้เรียนรู้ว่ากว่าจะ
วันมอ
ทำเป็นช็อกโกแลตเนี่ยมันต้องผ่านหลายขั้นตอน
เห็น
อยู่ตรงนี้สิคะ
ลูกโกโก้ไหมเห็นลูกโกโก้แบบสดๆไหม
เห็นค่ะ เห็นได้ลองชิมค่ะก็เวลามันสดๆมันจะประมาณแบบเปรี้ยวๆหวานๆเวลาเราแกะเม็ดออกมาเนี่ยมันจะขมมากเลย
ได้ชิมค่ะ ขมมากเลย
พอเราได้เม็ดออกมาพอเราได้ผลสดออกมาปุ๊บเราแกะเม็ดมาปุ๊บเราก็ต้องไปหมักใช่ไหม
มา
ใช่ค่ะ
หมัก7 วันแล้วเอาเม็ดมา
ก็ เอาเม็ด
ทำอะไร
ข
ว่า
ว
แล้วก็เอาเปลือกออกใช่ไหมแล้วเราก็ได้ชิมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะมันขมแบบ
ค่ะ
ปลารสชาติเป็นไงบ้างคะ
อะไรกัน
ขมไหม ขมนิดนึงปะ
คือ แบบมันจะมีบางตอนที่มันขมๆแต่เวลาเหลวๆไม่ใช่อุ๊ย
เสร็จแล้วเราก็เขาก็เอาไปบดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้กะ
เสร็จแล้วก็ทำเป็นเหลวๆให้มันเหลวๆแต่ค่ะมันจะมีแบบ
เอาไป เข้าเครื่อง
เป็นโกโก้ 100% ได้ชิมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขมมากเลย
โกโก้ 100%ขมมากเลยค่ะ
และหลังจากนั้นเราก็เอาตัวเนี้ยมาเข้าสูตรเรียกเข้าสูตรใส่นมใส่น้ำตาลเงี้ยก็กลายเป็นช็อกโกแลตที่เราเคยกินกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาวันนี้ตั้งแต่เช้าเร็วตอนเช้าเราไปกินข้าวที่ไหนกัน
วันนี้ ลองกิน
ตอนเช้าเราไปกินข้าวที่ร้าน
โกปี
ใช่ค่ะ
โกปี
แต่มันอยู่ในไหนนะ
หนูกินข้าวกับไก่
ไก่กุ้ง
หรือหมูไม่รู้
ห
บักกุเต
นูกินมังคุด
เต๋
เต๊ะ
จริงเหรอแล้วก็ข้าวเหนียว
ให้เหนียวไม่กิน
ข้าวเหนียวอะไรนะเบญจรงค์อะไรสักอย่างปะ
เบญจรงค์
มีหมั่นโถมีขนมปังสังขยา
มีมันโถ แล้วก็ขนมปัง
ไออันใหม่อ่ะเพิ่ง
ด้วยนะคะ
แล้วก็ปลา
กิน นี้ก่อน
ท่องมันจะมีปลาอะไรคะ
ปลา
ท่อง
ท่องปลาท่องปลาท่องปลาท่อง
ปลาดุก
<laughs>
ปลาท่องโก
ปลาตั้งโก
ปลาท่องโก
แล้วข้าวขวัญชอบกินอะไรคะ
ไม่รู้
ปลาตั้งโก
ชอบกินมัน
แล้วก็หลังจากที่เรา
โถ
กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะเราก็กลับไปที่
เฮ้ยหนูไม่กินช็อกโกแลตมั้ย
เสร็จแล้วเราก็ไปสปาโคนนะคะสนุกมากเลยแต่ว่า
ไปป่าชายเลนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่า
อุโมงค์อะไรคะที่เราไป
อเมซอน
ใครเห็นปลาตีนบ้าง
หนูเห็นกุ้งด้วยหนูเห็นกุ้งด้วย
พอขวัญเห็นไหม ปลาตีนเป็นยังไงพาขวัญบอกมั่งปลาตีนเป็นยังไงไหม
ก็
เห็นกุ้งกระโดดด้วย
อืม แล้วก็อะไรอีกคะไปสภาโคนใครลงไปคนแรกเลย
เอ๊ะใครอะคุณตา
ประทับใจแม่คะนิ้งกับอิงฟ้ามากเลยอะตอนแรกเข้าใจว่าจะอีอีกับโคลนเนาะ
คือแบบมันมีแบบ
หนูไม่อีเหรอ
มันไม่มันมีซากไม้อะที่มาแต่เราจะทำเหมือนแบบไม่อีไม่เจ็บ
เออหนูกระโดดลงไปเลยอะ
ประมาณนั้น คือแบบมันเจ็บมากเลยมันตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
เรายืนได้ไหมในโคลนยืนได้ไหม
เราก็ตรงนี้ คือยืนไม่ได้ต้องนอนเป็นปลาตีน
<laughs> เป็นแก๊งปลาตีนใช่ไหม
เดอะแก๊งปลาตีน
ถ้าเรายืนมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
มันจะดูดเรา
แล้วเราเดินได้ไหมเดิน
เดินหนูก็พยายามเดินอยู่ก็เดินได้นิดนึง
เดินไม่ค่อยได้ใช่ไหม
หนูคือแบบ
ต้องหน่อย
มันต้องจับเรือเอาไว้อะแล้วก็ค่อยๆย่ำย่ำย่ำ
สนุกไหมชอบไหม
แต่ถ้าจะง่ายสุดตรงแถวนี้
นะต่อไปเราก็ไปไหนนะ
ไปดูกุ้งกระโดด
แล้วหลังจากขึ้นเรือหลังจากขึ้นเรือ
ชั้น อนุบาลกุ้ง
ขึ้นเรือเราก็
แล้วอะ ไปไหนต่อ
ก็ไป
ไป
ที่ไหน
ดูน้ำมันมะเอ้ยน้ำตาลมะพร้าว
เนินน้ำ น้ำตาล
อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วก็ได้ไปทำขนมด้ว
ได้ความรู้อะไรจากน้ำตาลมะพร้าวมั้งคะ
ย
ก็
เห็นตอนที่
หนูเห็นตอน
น้ำตาลมันออกมาจาก
หนูเห็นหนูเห็นหนูเห็น
ชื่อจัน
หนูได้ชิมน้ำหวานจากต้นสดๆด้วย
ใช่ ออกมาปุ๊บแล้วมากองแล้วก็กินเลยใช่ไหม
อร่อยมากเลย กลิ่นเป็นมะพร้าวแล้วมันคล้ายๆน้ำหวานอ่ะมันเหมือนในน้ำแดงอ่ะ
ไม่กินเลยใช่ไหม
นะคะแล้วก็
แมว
หนูได้ทำขนมโคด้วยใช่ไหม
แล้วก็ทำขนม ใช่ใช่ขนมโคไส้ค่ะ
โค
ไส้
ไส้น้ำ
คาราเมล
อ่าทำกิน
คาราเมล
คาราเมล
สดๆเลยใช่ไหม
น้ำคาราเมล
มะพร้าวก็ขูดกันตรงนั้นเลยเนาะ
ใช่
เสร็จแล้วหลังจาก
เสร็จแล้วเราจาก
เดี๋ยวไป
นั้นจะไปไหนต่อ
นั้นก็ ไปดูดินเผาค่ะหนูได้ปั้นดินเผาด้วยสนุกมากเลยก็ต้องเขาบอกว่ามันฝึกสมาธิ
รีไซเคิลเหรอ รีไซเคิลเหรอ
อืม
ของเด็ก
ทั่วไป
นะ
ไปปั้นดินเผา
หนูปั้นเป็นรูปโอ่งเล็กๆ
หนูปั้นเป็นรูป ถ้วย
จาน
ไม่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
สวยมากเลย
และ
เห็นเตาเผาดินไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
อืม
เขาก็จะจุดไฟ
อืม
ถ้ามันเป็นสีแดง
รอ ถ้ามันเป็นสีแดงหมายถึงว่าใช้ได้แล้ว
เชื่อแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ไหมคะ
ใช้ได้
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นเราก็ไปกินข้าว
ไปกินข้าว
ข้าวมีอะไรมั่ง
หนู วันนี้หนูกินข้าวขมิ้น
นึ่ง กิน
ปลาดุกทอด
ปลาดุก
แล้ว
อืม
ทอด
ก็ปลานึ่งมะนาว
ไปนึ่งมานา
แล้วฟ้ากินอะไรมั่ง
กุ้งด้วย
หนู
กุ้งสักประมาณ
ฟ้ากิน
กินแค่ปู
4-5 ตัว
ปูอย่างเดียวเลย
นักปู
<laughs>
นักปูเอ็ดเอ็ด
ได้ความรู้เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาอีกไหมวันหลังมาอีกไหม
อยากมาอีก
เราเชิญชวนเพื่อนๆ
หนูอยากเชิญชวนเพื
ฉันเพื่อน่
อนๆทุกคน
หด
ลองมาที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ลองดูขึ้น สีธรรมราช และพันดิน
ไปบ้านดินแล้วไปที่ไหนคะ สปาโคนใช่ไหม
และค่ะสกวาคน
ผิวจะได้สวย
ใช่
นี่หนูจะ
ขาว
มันมีผลลัพธ์จริงๆนะตะกี้มันตอนนั้นมันดำกว่านี้ แต่ตอนนี้ก็คือแบบ ดีขึ้นเยอะเลย ประมาณนั้นนะ
อ่ะพอขอ say bye bye goodbye สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ